รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยซีมาครีม เมืองไทยประกันชีวิต
ปงสีมาเชสุลาปากาปุกกุสมัยใบอาเซปงปงปงไปช้ำไม่ เส ลาคอยไปยำมามาพี่โบ
อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่เอาเด้อละพุนละพอเอาเด้อละพุนละแม่ได้ยินเสียงได้ละแม่นกองกำกองกะละมอลำขอทาละเป็นเส้นพอเส้นแม่ละเป็นนั่นเด้อเด้อแม่นหล่นตนเริ่มเติมมาทั้งมวลบ่เศร้าชมพูเท่าละมานางฟังก่อนละผู้เท่าละมานางฟังก่อนละเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาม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 
พี่มาตั้งแต่เมื่อไรฉันหายใจหมดเลย
ใจหาย
ก็ตกใจอ่ะ
โอ้ยร้องกันจนสิจบเพลงนี้แล้วยังสิมาถามอยู่ว่าพัทยามใด เฮ้ยไหม ว่าแต่พ่อกับแม่เธอไปไหนอะไม่อยู่เหรอนอนยังไม่ตื่นเหรอ
ยัง เน่ มาส่งของก็รีบวางแล้วก็รีบกลับไม่ต้องมานะเน่ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก
นึกว่าฉันอยากจะเห็นหน้าเธอนักหรือไงหน้าอย่างกับรองเท้าแตะ นี่จะบอกให้นะหล่อๆอย่างฉันนี่นะไปเดินตามตลาดเนี่ยคนมองฉันนี่ตาสลอนเลยจะบอกให้
อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่าลืมรูดซิป
ครับ นี่ พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หว่าแถมยังมาตัดมุกกันด้วย พูดอย่างนี้ตบกันเลยไหมล่ะ
โอ้ยตายแล้วนี่ไอ้หน้ายาว นี่แกคิดว่าฉันจะกลัวแกเหรอ
เอามาล่ะ
มาตบกันเลย
ตบกันไหมล่ะ
เอาสิไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวแก
เอาดิ เอา เอา
มาเลย
มาตบกันเลย
ไม่ต้องกลัว
มา
เลย พ่อกับแม่ไม่อยู่
พ่อกับแม่ไม่อยู่ โอ้ ไหม เฮ้ย คือวันเนี้ยเนื้อตัวฉันนี่เหม็นมาก อีกอย่างน้ำก็ยังไม่ได้อาบฟันก็ยังไม่ได้แปรงเลยไหม
ไม่เป็นไรหรอกไหมไม่ถือนี่ไหนพี่ลองผ้าใส่หน้าใหม่สิ
จะเสี่ยงเลยเหรอ
เร็ว
5
อุ้ยห้าเหม็นเอาหกได้ป่ะ
6
โอ้ยมาเป็นก้อนเลย เอาหนึ่งดีกว่า
1
ขนาดออกจากสองรูจมูก เอา10ดีกว่าลอง10
10 10
อุ้ย10ไม่เหม็น
เหรอ
ไหนลอง10อีกที
10 5
นี่พี่จะห้าทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำไง
พี่สันถึงแม้ว่าพี่สันจะปากเหม็นแต่ฉันก็รักพี่ฉันคิดถึงพี่ฉันอยากกอดพี่อ่ะ
โอ้ยไหม ที่ไปไตอดไตอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ นี่ใจเย็นๆสิอย่าเพิ่งไตอดไตอยากขนาดนี้สิฉันจะบอกให้เลยนี่ ถ้าพ่อกับแม่เธอมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะ นี่อีกอย่างนี่พ่อกับแม่เธอก็ยังไม่รู้ว่าเราสองคนนี่แอบคบกันนะไหมรู้ป่ะ
โอ้ยพี่สันเราอะก็คบกันมาตั้งนานแล้วอะต้องหลบหลบซ่อนซ่อนแบบเนี้ยไหมบัวแล้วว่าไหมบัว
เอานะเอานะใจเย็นๆสันกำลังหาทางออกอยู่ไง ไหม ว่าแต่ว่าวันเนี้ยไหมว่างไหมล่ะ
ว่างทำไมเหรอ
ช่วยฉันขนของหน่อยสิ
ได้จ้ะ แหม
ว้า
พี่สัน นี่ใหม่เป็นผู้หญิงนะทำไมพี่สันต้องมาใช้แรงงานผู้หญิงด้วยอ่ะ
โอ้ยล้อเล่นเธอไปเธอไปฉันจะขนของลงตรงนี้ไง
จ้าพี่สันแล้ววันนี้พี่สันขนอะไรมาลงบ้างอ่ะ
ก็มีผักบุ้งแล้วก็ผักกวางตุ้งแล้วก็หั
หัวไชเท้าเหรอ
วใจไง
บ้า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  นี่โลเล่นแบบนี้เดี๋ยวตีตายเลยอ่ะ
โอ้ยล้อเล่นที่ไหนเล่าก็นี่ไง หัวใจหมูที่พ่อเธอสั่งฉันไว้ไง
อ๋อเดี๋ยวช่วยก่อนนะ
อย่า เดี๋ยวพ่อเธอออกมาเห็นเขาจะโดนด่านะ แต่ขอคนเดียวดีกว่า
พี่สัน นี่ถ้าหากว่าป้ากับมาออกมาเราอะก็แกล้งแบบแกล้งทะเลาะกันเหมือนเดิมไงป้ากับมาก็ไม่รู้หรอก
พี่เอ้ยมา
ช่วยกันก่อนนะ
เปิดร้านเสร็จหรือยังฮะ
ว้าย
อะไรเนี่ยฮะ
นี่
อะไรเนี่ยฮะ
คนกำลังขนข้าวขนของมายืนขวางทางทำไมเราจะตบคว่ำเลย
โอ๊ยไอ้สันฉันจะตบแกคว่ำมาสินี่แกถีบลูกฉันฉันเห็นเลยแกถีบลูกฉันทำไมไอ้สัน
โอ้ยก็ลูกน้านะสิมายืนขวางทางผมจะขนของลงตรงนี้
แกก็ใช้คำพูดดีๆสิไม่เห็นต้องถีบเลย
คำพูดดีๆเหรอครับ
เออ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้สิ
ไหมจ๋า
จ๋า
สันจะถีบไหมแล้วนะจ๊ะ
ได้เชิญเลย
เออ เนี่ยใช้คำพูดสุภาพแล้วค่อยถีบอย่างเงี้ยถูกต้อง
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ ไม่ใช่พูดแล้วถีบพูดเฉยๆบอกว่าเออหมายขวางทางหลบทางหน่อยสิครับอย่างงี้อุ้ยวุ่นวายนี่แกรีบเอาของลงแล้วรีบไปไกลๆเลยนะ
ไป
เอาของลงเอาผักลงเร็วๆ เอามานี่ทางนี้
ไปก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว แกยังไปไหนไม่ได้ว่ารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว คิดจะมาหลอกฉันมันไม่ได้ผลหรอกเว้ย
ฮะนี่เฮียรู้เรื่องผมทั้งหมดแล้วเหรอครับ
ใช่ฉันรู้ทั้งหมดแล้ว เท่าแก่แกโกงผักบุ้งฉัน หยิบมาดูดิ
นี่
เนี่ย จับน้ำหนักรู้เลยว่ากำเนี่ยขาดไปหนึ่งต้น ฉันไม่ยอมนะเว้ย
ล่วงอกไปทีนึกว่าเฮียรู้ว่าผมกับลูกสาวเฮียแอบคบกัน
ฮะ เฮ้ยคบกันเหรอโอ้ยบัดซบ
เฮีย
ฮะ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆตบเขาไหมอ่ะ
มันจะไม่จบหรอเป็นแม่ยังไงไม่ยอมสั่งสอนลูกปล่อยให้มันมาคบเกลือกลั้วกับไอ้คนแบบนี้ได้ยังไงฮะเหลวไหลจริงๆ
แหมใครจะไปกล้าคบล่ะป้าดูสิหน้าอย่างกับป้าจวด
โอ้ยสวยตายละหน้าตัวเองอะยังกับปลาตีน คนอะไรก็ไม่รู้สวยก็ไม่สวยปากก็ยังแถมไม่ดีอีกไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
โอ้โห ดูดิปล่อยให้มันด่าลามปามมาถึงพ่อถึงแม่บัดซบ
อะไรกันนักกันหนา ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามือฉันพลังเยอะขนาดนี้นี่เล่นใหญ่ขนาดนี้จะเอาตุ๊กตาทองไงฮะ ตอบฉันทำไมนักหนามันทะเลาะกันก็ตอบมาสองคนสินี่ไอ้สัน แกรีบออกไปเลยนะยิ่งอยู่เนี่ยฉันยิ่งซวยและจำคำพูดฉันไว้ด้วย อย่ามายุ่งกับนางไหมลูกสาวฉันมันยังเด็กอยู่ ถ้าเป็นฉันน่ะได้
ได้อะเลย
ได้เห็นดีกันแน่ฟังมั่งไหม
มากับป้าอย่าทะเลาะกันสิ
ได้ผมไปก็ได้แล้วบัดนี้พ่อแม่เอ๋ยสันสิขอลาไปก่อน
เฮ้ย ไปก็ไปเลยไม่ต้องลาไปไปไปเถอะแม่ไปเถอะแม่ไปเถอะแม่ไปไปเถอะแม่ป้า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 ไป
ไม่ใช่ปัญหา
ไป
ไปเลยเร็วๆ
ไอ้นี่เจ๊นางไหม ฉันคงจะปล่อยแกไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้นะมีหวังนะไอ้พวกหมาน่ะคาบหรือไปเจี๊ยบฟรีๆแน่ๆ
ป้าหนูอยากขายของหน้าร้านนะ
ไปอยู่หลังร้าน
ไม่เอาอยากอยู่หน้าร้าน
แกอยู่หน้าร้านแกรู้ตัวไหมฮะคนผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าร้านบะหมี่ร้านเนี้ยทำไมชอบยกเท้าให้คนที่ผ่านไปผ่านมา
หนูไม่ยกส้นเท้าใส่เขาเลย
ไม่ยกได้ยังไงก็หน้าแกเหมือนส้นเท้าเห็นไหมนะฮะ
ป้าด่าหนูมาป้าด่าหนู
ไปว่าลูกมันทำไมว่าได้ยังไงทำร้ายจิตใจมันบอกมันหน้าเหมือนส้นเท้าหน้ามันไม่ได้เหมือนส้นเท้า
เหมือนอะไร
ส้นเท้าเหมือนหน้ามัน
ป้ากับมา
เอา
เข้าไป
ไปอยู่หลังร้านไปไปหลังร้านก่อน
เข้าไปเอาผักบุ้งไปเด็ดด้วย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง สบู่เบเนต C&E
โอ๊ยลูกค้ามาแล้วด้วย นี่ เบาะมีให้นั่งตั้งเยอะตั้งแยะทำไมแกไปขี่ตรงนั้นเล่า
อะไรเจ๊ โอ้ยเบาะเนี่ยเหลือไว้เผื่อผู้โดยสาร
อ๋อแหมถ้าแกเหลือไว้เยอะขนาดนี้ไม่ขึ้นไปขี่บนแฮนด์เลยแล้ว
อ้าวเจ๊อยากดูเหรอ
โอ๊ย ประชดปะโถขี่ธรรมดาก็ได้ผู้โดยสารขึ้นแล้วค่อยขยับมากินก๋วยเตี๋ยวเหรอเชิญจ้าเอามามานะตอนนี้กำลังว่างมา
โอ้ย จ้า นี่ ว่าแต่วันนี้มีอะไรกินมั่งจ๊ะเจ๊
ก็มีก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าก็มีหลายอย่างแกจะกินแบบไหนล่ะมีน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟ
จริงเหรอ ฉันเอาน้ำตก
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่
เส้นเล็ก
น้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำข้น
เอาชามใหญ่หรือชามเล็ก
ชามเล็ก
ได้เฮีย
นะ
มีต้มยำชามใหญ่70
เจ๊เมื่อกี้เจ๊ยังทวนอยู่เลยฉันไม่ได้สั่งเลยฉันสั่งน้ำตกเส้นเล็ก
อะไร ก็รู้ได้ยิน
แล้วทำไมอะชามใหญ่อะไรอะ
มันเหลืออย่างเดียว
โอ้โห เหลืออย่างเดียวก็ไม่ต้องมาถามก็ได้ว่าจะเอาอะไรก็บอกเลยว่ามีอย่างเดียว
ก็ปกติถามแบบนี้เอาปะล่ะ
เอามาก็ได้หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะเฮียบะหมี่ต้มยำชามใหญ่70
รอเดี๋ยว
จ้า
แป๊บนึงสั่งอีก
อ้าว
โอ้โห
ตะเกียบ
ตะเกียบ ชามใหญ่70คุ้มค่า
ยุบอะไร
เฮีย
อะไร
ทำไมใหญ่แต่ชามแต่เส้นน้อยหนึ่ง
อ้าวก็ขนาดมันเท่าเดิมฉันเปลี่ยนแต่ชาม
พอชามมันใหญ่ก็เลยดูเหมือนมีน้อยนี่ถ้าเกิดลองใช้ชามเล็ก เนี่ยอ่ะชามเล็กหรือใส่ไปเนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยล้นชามเลย
พอใส่ชามเล็กล้นชามจริงๆด้วย
เออ
เฮียอย่างเงี้ยมันโกงกันชัดๆฉันจะฟ้องสคบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรสคบ
ส่งคนบ้า
เฮ้
สคบคือ
สำนักคุ้มครองผู้บริโภคไงเฮียต้องโดนแน่ๆ
ใจเย็นๆนี่จะฟ้องอะไรนี่พวกฉันไม่ได้โกงอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าโกงเขาเรียกว่าหัวหมอทางการค้า เอายังไงหรือว่าไม่พอใจจะลองโปรโมชั่นไหม
เฮ้ย
ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นเฮียก็เป็นคนคิดโปรโมชั่น
ไม่กินเอาไปนี่
กินฟรี
มีโปรโมชั่นกินฟรีแล้วทำไมไม่บอก
ก็ไม่รู้เห็นไม่พอใจก็เลยจัดโปรโมชั่นให้ไงสนใจเปล่า
สนใจดิเจ๊
ถ้าสนใจทางนี้เลยเฮียเขาเป็นคนคิดโปรโมชั่นนี้มา
อะไร
ไหนอะ
เอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา
เมียจ๋าทำอะไร
เอาโชว์พละกำลังไง
ขอโปรโมชั่น
โปรโมชั่นที่เฮียคิดไง
ไหน
นี่
ไม่รอด
โปรโมชั่นเป็นไงโปรโมชั่นเป็นไง
เสร็จแน่
โปรโมชั่นนี้เฮียฉันเป็นคนคิดพักหลังนี่บ้าเข้าคอร์สฟิตเนสไงพลังเยอะไหนโชว์ที่กล้ามของกล้ามแขนนะเฮียเอ้ย
เดี๋ยวนิ้วหักอย่าแตะอย่าแตะ
เอ อกล้ามแขนเยอะขนาดนี้เฮียก็เลยคิดเกมนี้ขึ้นมา
คือไม่ค่อยอยากโชว์อะเรื่องกล้ามเดี๋ยวหาว่าเอ๊ะทำไมใส่เสื้อพับแขนหาว่าโชว์กล้ามไม่
เหรอ
เฮียโทรศัพท์
เดี๋ยวโทรศัพท์มาขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ได้เฮีย
ฮัลโหล ว่าไงนะ3 ถุง เฮียเม้งเหรอได้
เฮียเม้งสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ถุงยางชุดหนึ่ง3 ถุง
บ้า
โทรมาทำไมร้านก๋วยเตี๋ยว
อะไร ไม่เอาถุงกับเอายางชุดหนึ่งอะ3 ถุงก๋วยเตี๋ยวเขามีอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไงเป็นไงแค่ท่าแล้วโทรศัพท์นี่โอ้โหกล้ามนี่เป็นมัดๆเข้าฟิตเนสมาเยอะไงดังนั้นใช้พลังกล้ามแขนฉันจะให้แกสองคนเนี่ยแข่งกันงัดบ้าน
งัดข้อ
งัดข้อเอาเปล่า
งัดข้อแล้วจะได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าแกชนะเฮียได้เนี่ยนะให้กินฟรีแต่ถ้าแพ้ต้องจ่ายเพิ่มอีก30เป็น101
อ่ะเอาก็เอาวะเพื่อการกินฟรี
เฮ้ยเฮีย มันเล่นโปรโมชั่นนี้เฮียไหวเปล่า
โอ้ยสบายมากไม่ต้องห่วงนี่ดูให้เกียรติกล้ามไปนิดนึง
นี
นะไม่ต้องห่วงเก็บแรงไว้นับตังค์ของมันได้เลย
่ ดูกล้ามดูกล้ามเฮียไปเล่นมาเฮียสบายชัวร์นะ
เมื่อไอ้2 วันก่อนอะไรเป็นไงไอ้นั่นเป็นไงแขนหักยังไม่ใส่เฝือกเลยนะ
เฮียชนะแน่ๆนะฉันจะรอเก็บตังค์
เดี๋ยวดูไม่ต้องห่วงมันโอ้ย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 เมียจ๋าจะรัดไปถึงไหนเนี่ยม้วนไปไหน
เอาม้วนโชว์กล้ามนี่ไอ้ดำ
โอ้ย
อย่าให้เฮียเขาต้องม้วนแขนเสื้อนะเว้ย
ถ้าม้วนแล้วจะเป็นไง
มันจะเป็นก้อน
เนี่ย
ก็ไม่น่าจะพูดเลย
ไม่เอา
โชว์กล้ามเว้ยโชว์กล้ามเฮีย สู้นะ
เจ๊ไปลวกก๋วยเตี๋ยวเลยไปเล็กแห้งยำทำมาเลย
ฉันว่าแกแพ้
เตรียมตัวไว้
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อะไร
กูแก่กับมึงนะเว้ย
เอ้าก็ทักทาย
เอาที่ดีละมึง
พร้อมนะฉันนับนะ 99 98 97
นับอะไรตั้งเยอะขนาดนั้นอะไร 1 2 3
ทำไมเสียงแหบเสียงแห้ง
ตะคริวกินแล้ว
1 2 3เอาเลยเฮีย
เล็กแห้งยำสั่งยางไปลวกสิไปลวกเล็กแห้งยำไป
เฮียเต็มที่ งั้นสิเฮียเต็มที่
นี่เจ๊บอกให้เล็กแห้งยำไง
ไปทำให้มัน
อะไรนะ
ไปทำให้มัน
เมื่อกี้นี้ออกกำลังยัง
อ่อยมันอ่อยมัน
อ๋อ ทำอ่อย
มันได้กินฟรีชามอีก2 ชามเราก็ได้กำไรแล้ว
แหมผัวนี่ฉลาดจริงๆเลยเล็กให้ยำใช่ไหมเมื่อกี้ฉันทำไว้แล้ว
เสร็จยัง
นี่เอาไปเล็กให้ยำ
โอ้โห
คราวนี้เต็มที่เลยนะอ่อยมันแค่ตาเดียวนะพอแล้วนะ
มันหิวให้มันหิว
ทำไมอ่อยมันหน้าแดงเถือกเลย
ให้มันดูว่ามันเหมือน สมจริงสมจัง
สมจริงอ่ะตาที่สองจ้า
เจ๊ เอา ใหญ่บุ้งโฟ
ใหญ่บุ้งโฟ มาแข่งเลยมา
เรียบร้อยโอเคมึงเตรียมแผลได้เลยงัดลงไป
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันกดตอนไหน ไม่รู้ตัว
อ๋ออันนี้คือพลาดเพราะไม่รู้ตัว
อ่อยมัน
อ่อยมัน อีกตาหนึ่งเอาเลยนะเมื่อกี้สั่งอะไรนะ
ใหญ่บุ้งโฟ
โอ้ใหญ่บุ้งโฟโอ้ยเอา เฮียมีสมาธิหน่อยสิ ยังไม่ทันนับเลยอะ
เอาจริงนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห แหมเท่เลยเฮีย
ถอดเสื้อด้วย
ขอเสื้อด้วยอะฉีกเสื้อด้วยไหมฉีกเสื้อด้วยไหม
ไอ้ยาย
ฉีกเสื้อด้วยไหม
ไอ้ยาย ก็ธรรมดาไม่ต้องฉีก
นึกว่าเฮียอยากโชว์
แล้วเสื้อตัวนี้ใส่มานานแล้วด้วย
ชามที่สาม
เอาอะไร
ฉันขอใหญ่สับตด
เนี่ยใหญ่สับตดใหญ่สดตับ
ใหญ่สด ใหญ่สดตับ
เออใหญ่สดตับเฮีย ผมได้2 ชามของเฮียไปแล้วนะผมมีพละกำลังแล้วอันนี้ผมต่อให้เฮียเลย ผมใช้นิ้วเดียว
โอ
เฮ้ย้
ยมันจะดูถูกกันไปหรือเปล่าให้ดำลง
ก็เฮียฟิตเนสมาแต่นิ้วของผมเนี่ยนิ้วเดียวสามารถหยุดรถเมล์ได้นะเฮีย
ฮะ
จะบ้าเหรอนิ้วเดียวหยุดรถเมล์ได้ไงวะ
ก็เมื่อวานน่ะฉันขึ้นรถเมล์ฉันกดออดป๊าบรถเมล์นี่หยุดเลยนะเฮีย
ไม่จริงอะ
เอายังเฮีย
เอาดิ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนิ้วเดียวเฮียนิ้วเดียวเต็มที่งัดใช่ปะงัดงัดงัดเร็วงัดงัด งัดเร็ว เฮีย เมื่อกี้นิ้วเดียว
ครับ
ก็หล่นแพ้โอ้ไปเล่นฟิตเนสทำไม
ครับ
ไปเล่นทำไมเนี่ย
พี่ขอโทษ
สามชามแล้วนะเอาไป อ้าวตะกงตะเกียบไม่รอเลยเห็นไหม
เฮ้ย
อะไรเฮีย
เฮียไม่ยอมเว้ยเอาต้องอีกทีนึง
ฮะ
เฮีย เก็บแรงไว้พรุ่งนี้บ้างเถอะ
ไม่ได้เอาวันนี้
ไม่เอาฉันอิ่มแล้ว
ยอมเหรอ
ไม่ได้ยอมแต่อิ่มแล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้บ้าง
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้เลยงั้นพรุ่งนี้มาเจอกัน
เฮียยังไงผมขอขอบคุณเฮียมากนะร้านเฮียเนี่ยมีโปรโมชั่นดีเหลือเกินกินฟรีแถมมีพลังอีกด้วย
จ้า
ขอบคุณมากเฮีย